สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลอง 1นะครับเปิดทุกวันนะครับเปิด6 โมงเช้านะครับปิดทุ่ม2 ทุ่มนะครับก็ ใครนัดมาก็ เดี๋ยวเปิดให้นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมขอ3 นาทีแรกนะครับเดี๋ยวผมขอไปให้ลูกค้าดูอัลบั้มแล้วก็วิธีการสั่งซื้อนะครับ สวัสดีครับร้านกรนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือไม่ก็อยากดูรุ่นอื่นเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าทุกแบบนะครับ70แจ็คนะครับอะไรพวกนี้นะครับ Made in Japan นะครับก็ไปที่ Line นะครับกดเพิ่มเพื่อนนะครับปกตินะค้นหานะครับ ก็เป็นไลน์ส่วนตัวของลูกค้านะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับก็ไม่ใช่กดค้นหานะครับแล้วก็พิมพ์นะครับ @KRON นะครับ KRON นะครับก็คือชื่อร้านผมเลยแอดนะครับมีแอดด้วยนะ KRON นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับแล้วลูกค้าก็กดเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วก็กดแชทนะครับ จะมาหน้านี้เลยนะครับตรงนี้เป็นแผนที่ร้านนะครับกดไปได้เลยกดปุ๊บมันจะนำทางมาให้เลยนะครับอยู่คลอง 1นะครับออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ เป็นแผนที่ใน Google นะอย่างเงี้ยผมอยู่อยุธยานะกดนำทางปั๊บ นำทางมาให้เลยนะครับอยู่หลังฟิวเจอร์นะครับ ต่อมานะครับก็เป็น YouTube เป็น Shopee กดไปจะเป็น Shopee ผมเลยนะครับ เหมือนกัน Shopee นะเดี๋ยวผมจะให้ดู โทษที Shopee มาแล้วนะครับลูกค้า ลูกค้า โปรโมชั่นนะโปรโมชั่นอยู่ตรงนี้นะเลื่อนขึ้นมานิดนึงนี่คือโปรโมชั่นจะเป็นโค้ดส่วนลดของ Shopee ให้นะครับ ผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ กดตรงนี้นะครับหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นะปุ๊บ เหมือนกันผมไปแยกอัลบั้มไว้ให้เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ญี่ปุ่นแวนเวิร์นะครับวิธีให้หมดนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับแล้วก็ Facebook IG นะครับแผนที่ตรงนี้ อัลบั้มกดเลยครับ กดปุ๊บนะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นมันจะขึ้นตรงนี้เลยมีโปรโมชั่นให้นี่คือ Line นะครับ ตรงนี้คือลูกค้าเลื่อนตรงนี้ก็ได้แต่ไม่ต้องเลื่อนก็ได้เพราะว่ามันหาไม่เจอมันเยอะมันมีเป็นพันมันมีเป็นพันๆนะครับ นี่คืออัลบั้มแยกนะครับเลื่อนได้นะครับเห็นไหม กระเป๋าคาดอกกระเป๋าสะพายข้างดาว70นะครับพวกนี้ก็เป็นแฟชั่นพวกลันสตาร์มูฟอะไรพวกนี้นะ CX คลาสสิก แจ็คแล้วก็แวน3อัลบั้มเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับเล็กๆนะกดเลยปุ๊บ นี่คืออัลบั้มแยกเหมือนกันอีกแล้วนะครับ กระเป๋าเป้หมวกนะครับแจ็คญี่ปุ่นนะครับนี่คือญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ สมมุติว่าผมเอาแจ็คญี่ปุ่นปุ๊บนะครับ เลื่อนเลยครับ เลื่อนมาปั๊บ นี่คือญี่ปุ่นนะครับ สมมุติว่า เอาทำลายปุ๊บนะครับ ดูรูปไม่พอเลยขอรูปอยากจะขอรูปเพิ่มจะกดทักไปหาแอดมินไม่ต้องขอครับเลื่อนครับ YouTube เลย
สวัสดีครับ ร้านก่อนนะครับ
แล้วก็กดตรงนี้นะครับสมมุติว่านะ สมมุติลูกค้าอยากจะสั่งใช่ไหมครับ กดตรงนี้นะครับกดปุ๊บนะครับกดคำว่าสั่งซื้อทีนึงปุ๊บมันจะมีเบอร์ขึ้นมา เลยว่ามีของไหมถ้าไม่มีคือหมดนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมาต่อนะครับ ตัวนี้เป็นหมวกแก๊ปนะครับมาใหม่นะครับก็ ขายดีทุกสีเลยนะครับขายดีทุกสี บางลายก็ขายไม่ได้บางลายก็ขายได้ส่วนมากจะเป็นลายพวกนี้ขายได้แล้วก็เป็นลายวงกลมของโลโก้ Converse นะครับ ตัวนี้จะเป็นมาใหม่จะเป็นโลโก้ใหม่นะครับคือมันเหมือนรองเท้าอ่ะคือมันก็ body เดิมนะครับแค่เปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนสีอะไรพวกนี้นะครับ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมวัสดุเดิมอะไรพวกนี้นะครับคือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มี2สีนะครับก็สีชมพูนะครับ สีชมพูกับสีขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นปักนะครับคือจะเป็นปักเลยนะครับเป็นได้นะตรงเนี้ยเวลาซักใช่ไหม อย่าใช้แป้งแข็งนะผมกลัวมันลุ่ยนะครับตรงนี้ก็ใช้แป้งปกติใช้แป้งปกติได้ซักปกติตรงนี้คือเราต้องระวังนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นดาวนะครับเป็นเส้นด้ายหมดเลยนะตรงนี้ เป็นเส้นด้ายหมดเลยนะครับ ก็ปีกปกตินะครับ ขนาดปีกปกติคืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับว่า ทุกอย่างเหมือนเดิม body เดิมอะไรพวกนี้นะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับหมวกมันก็จะมีแค่ บังเกอร์แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ไอ้หมวกฮิปฮอปที่เป็นแบนๆอย่างเงี้ยใหญ่ๆนะครับนั่นคือ อีกชุดหนึ่งอีกปีกหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับขนาดเดียวกันความกว้างเนี่ย ขนาดเดียวกันนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเหมือนเดิมนะครับคือบางคนเนี่ย ผมเคยเจอเคยดูแอดมินคุยนะบางทีลูกค้างงมันเหมือนกันไหมบางทีการถ่ายรูปใช่ไหมถ่ายอย่างนี้ ถ่ายอย่างนี้ ถ่ายอย่างนี้พอมาถ่ายพอถ่ายปุ๊บตรงนี้เฮ้ยทำไมปีกมันดูกว้างกว่า มันใช่รุ่นเดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับคืออย่างที่ผม มันก็เลยทำให้ลูกค้างงเวลาการถ่ายรูปอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาถ่ายรูปมาอย่างเงี้ยปุ๊บโหเฮ้ยทำไมปีกมันดูกว้างแต่เวลามองแบบนี้ ทำไมปีกมันดูแคบ ใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นการ ถ่ายรูปคนละมุมเท่านั้นเองแต่มันปีกมันเท่ากันทุกรุ่นทุกแบบนะครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมข้างหลังก็ ข้างหลังก็ มีตัวปรับนะครับ ตัวนี้ปรับได้นะครับ เป็นโลโก้เหล็ก เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กเลยนะครับ ปรับได้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะมีโลโก้ Converse เล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นโลโก้ Converse ประมาณนี้นะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ โล่งๆนะครับ โล่งๆนะครับ ผ้าปกตินะครับ ผ้าปกตินะครับ ถ้าแค่ว่าปกติ มัน แป๊บนึงนะลูกค้า หาไม่เจอแล้ว เดี๋ยวผมลงชื่อผ้าไว้ให้นะครับ ใส่สีชมพูดำตับเลยตอนนี้ สีขาวนะครับ สีขาวก็จะมาพร้อมกับโลโก้สีม่วงนะครับ ตรงเส้นได้ตัดพวกนี้เป็นสีม่วงนะครับ หวานๆนะครับ ผมว่าโอเคสวยดีนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นเส้นได้นะครับ เป็นเส้นได้หมดเลย ปุ๊บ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  เป็นสีเขียวกับสีขาวนะครับ ก็ใช้แปรงระวังนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ปีกเหมือนเดิมนะครับ ขนาดเดียวกันนะครับ ข้างบนก็ปกตินะครับ เหมือนทั่วไปนะครับ ข้างหลังก็เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ตรงนี้เป็นเหล็ก ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ ก็ดึงขึ้นมาตรงนี้ ปุ๊บ แล้วก็ดึงสายออกมา แล้วก็เก็บเข้าไปใหม่ แค่นี้เองนะครับ เปิดมาปุ๊บ เปิด แล้วก็ดึง เวลาจะเก็บก็ดึงใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ต้องระวังหลุดนะครับ มันจะเสียบ คือมันจะเสียบเข้าไปข้างในเลยนะครับ จะเสียบเข้าไปข้างในนี้นะครับ เวลาออกมาแล้วจะเสียบใส่ยากนะครับ แล้วก็มากับโลโก้ Converse นะครับ โลโก้ Converse เล็กๆนะครับ ข้างในก็ปกติไม่มีอะไรนะครับ มี2สีนะครับ มีสีชมพูนะครับ สีชมพู กับสีขาวนะครับ ราคานะครับ เดี๋ยวพวกได้ข่าวมานะครับ อีกกลางๆปีเนี่ย เดี๋ยวพวกกระเป๋าเนี่ย กระเป๋าพวกอ c เซสซอรี่เนี่ยจะขึ้นหมดเลยนะครับ จะขึ้นอีก100ไอ้พวกกระเป๋าไอ้เป้เอกเป้นักเรียนอ่ะ เป้นักเรียนอ่ะนั่นจะขึ้น100 790เป็น850หรือ890นี่แหละนะครับ อ๋อโทษที เพิ่งสังเกตนะครับ พอดีป้ายมันบังไง ก็มันจะมีโลโก้ข้างๆเล็กๆด้วยนะครับ เป็นสีม่วงนะครับ โลโก้เป็นปักเหมือนกันนะครับ เป็นปักเหมือนกัน เป็นด้ายปักนะ หนาเลยตัวนี้นูนขึ้นมานะครับ ป้ายมันบังก็ดึงออกเลย ตัวนี้จะเป็นสีม่วง สีม่วงกับตัวนี้นะครับ สีชมพู นะครับ สีชมพูก็มาพร้อมกับตัดสีขาวกับม่วงนะครับ ข้างๆจะเป็นขาวชมพูนะครับ น่ารักเลยนะครับ น่ารักนะครับ เป็นเส้นด้ายปักนะ ปักเลยนะครับ เมื่อกี้ป้ายมันบังอะมองไม่เห็น ก็ประมาณนี้ลูกค้า690 บาทนะครับ ราคา 690 บาท มี2สีนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ ร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ